คอยดูใหม่นะ เฮ้ย เล่นก่อนเล่นก่อนฮึบ one two three ฮึบ ส่งหรือยัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วเรนเจอร์ค่ะ พบกับพี่พลอยสิริแบบนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวสนุกๆของน้องหนูรากแก้วมาฝากกันค่ะ วันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นตอนใหม่นะคะ ที่แสนจะอลเวงค่ะ เพราะว่าเจ้าหญิงหนูเนี่ยนะคะเขาเอาแต่ใจมากๆเลยละค่ะ แล้วก็สร้างเรื่องปวดหัวให้กับทุกคนรอบข้างเลยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกับตอนที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์ของหนูไปชมกันเลยค่ะ
บรรยากาศ ค่ายพักแรม ศูนย์การเรียนรู้ในโครงการพระราชดำริ มาดูกลุ่มที่หนึ่งกันบ้าง ว่าทีมนี้ซึ่งประกอบไปด้วยสามสาวหนูใต้สองสาวหนูนาอีสาน พี่น้องหนูชาวเขา ป้าหนู บ่าวหนู และหนูฝรั่งทั้งสิบตัวจะเป็นยังไงบ้าง จะซ้อมละครรอบกองไฟสำหรับคืนนี้สำเร็จไหม ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม ขอแบ่งหน้าที่ดังนี้นะคะ พี่น้องหนูชาวเขา เป็นฝ่ายฉาก แสงสีเสียง เสื้อผ้าหน้าผม และผู้ช่วยผู้กำกับการแสดง ส่วนป้าหนูจะเป็นผู้กำกับการแสดงเองจ้า ที่เหลือคือนักแสดง เอาไปคนละหนึ่งเล่ม แล้วลองอ่านบท แล้วเดินซ้อมแสดงไปเลยนะลูก
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ เริ่มได้
ครึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งนานมา
หนูฝรั่ง โสภา งามตา องค์หนึ่ง
ทรงโปรดเล่นโยนห่วงทอง
ทุกวันจึงต้องโยนห่วงดึงดึง
ขณะที่ทรงโยนห่วง
กระเด้งกระดอนกระดึงกระดึง
ขวาเจ้า
ห่วงทอง
ไม่ทัน
ทันใด ห่วงนั้น ตกลงในรู
ลาลาลา ลาลาลา Hi my people สวัสดีจ้าเด็กๆพสงนิกรของฉัน นี่นี่นี่พวกเธอดูสิ ฉันโยนห่วงได้สูงไหม What อะไรกัน ไม่ สูงเหรอ งั้น คอยดูใหม่นะ เฮ้ย เล่นก่อนเล่นก่อน one two three ฮึบสูงหรือยัง ฮะ ยังไม่สูงอีกเหรอ งั้น เอาใหม่ This time คราวนี้ ฉันจะโยนให้สูงไปจนถึงบนฟ้าเลย
No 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 เด้อค่ะ no เด้อค่ะ เจ้าหญิงไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเพคะ
โยนขึ้นไปสู่บนฟ้าบ่ได้นะเพคะบ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวถ้าออกแรงมากๆ
เจ้าหญิงก็จะมีแขนที่ล่ำกล้ามบึกนะเพคะ
I'm not afraid ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะโยนห่วงให้สูงสูงไปเลย อ่ะ รับนะ
ว้าย เจ้าหญิง โยนดีๆสิเพคะ เล่นอย่างเงี้ย หัวใจหนุ่มน้อยจะวายตายพอดี
ถอถอถอ my little หนุ่มน้อย นี่โยนกลับมาให้เรา บัดเดี๋ยวนี้นะบัด now
รับนะเพคะ
เอ้ยอ่ะ เอาล่ะ คราวนี้ฉันจะโยนให้สูงสูงไปเลยนะ รับให้ดีๆล่ะ อ้าว เดี๋ยว มองขึ้นไปบนฟ้าก่อนนะ เอ้ยยะ
อ๋อฮะอยู่ใส่เห็นบ่
บ่เห็น
อ้องงแท้
อยู่นี่ไง ไม่ได้โยนจริงๆสักหน่อยเขาหลอกต่างหากล่ะ นี่ห่วงอยู่นี่
ฮะเจ้าหญิงโกหกตัวนี่
โอเค โอเค รับใหม่นะ
ได้เพคะ
อ่ะอ่ะโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเพคะ ขอหน่มน้อยพักก่อนนะเพคะ
เฮ้ย งั้น I'm play alone with myself เล่นเองคนเดียวก็ได้ฮะลาลาลา สูงอีกดีไหมนะเด็กๆ งั้นสูงอีกอ่ะสูงอีก เฮ้ยอะว้าย โอ เอ็ม จี แย่แล้ว ห่วงตกลงไปในรูแล้ว นี่ลุกขึ้นมาเก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้เลย บอกให้เก็บห่วงทองให้เราเดี๋ยวนี้ now
สนมกำนันน้อยใหญ่ วีดวีดวายวายเสียงดัง เอ็ดอึง
กี่คนก็งมไม่ได้
เท่าไรเท่าไรก็งมไม่ถึง
เจ้าหญิงทรงโกรธทรงกริ้ว
ทรงฉุน ทรงฉิว หน้าบูด หน้าบึ้ง
ทันใด
ได้ยิน
เสียงหนู
บ่าวหนู
บ่าวหนู บ่าวหนูมา
บ่าวหนู
มา
จาก
มา
จาก
ในรู
จากในูรู
ในร
เฮ้ เก็บให้ได้ ถ้าเก็บมาไม่ได้ เราจะจีเอวให้เจ้าหัวเราะไม่หยุดเลย
หาโอ้ ยอย่าเด้อค่ะอย่าเด้อค่ะโอ้ยอย่าเด้อค่ะโอ้ยอย่าอย่าอย่าเด้อค่ะ
อย่านะ
ดูจากท่าทีแล้ว เจ้าหญิงหนูฝรั่งของเราจะเอาแต่ใจตัวเองไม่เบา น้องๆหนูๆดูไว้นะครับ แล้วอย่าทำตาม การเอาแต่ใจตัวเองจนมากเกินไปทำให้ไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย รากแก้วเรนเจอร์ที่ดี อย่าเอาแต่ใจตัวเองกันนะจ๊ะ ติดตามตอนต่อไป คนเอาแต่ใจจะเจออะไรนะ
เอาละสิคะเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้เอาแต่ใจนะคะเล่นสนุกอยู่กับห่วงทองอยู่ดีๆค่ะก็ทำตกรูไปซะอย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าหญิงกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ และตอนนี้ค่ะได้เวลาที่มาพูดคุยกับน้องหนูเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์นะคะตอนนี้ค่ะพี่พลอยอยู่กับองค์หญิงหนูฝรั่งค่ะถวายบังคมเพคะ
ว่ายังไง มีธุระอะไรกับข้างั้นเหรอ เร็วๆหน่อยสิ ข้าอยากจะไปเล่นต่อแล้ว
องค์หญิงเพคะขอเวลาสักนิดเดียวสนทนากันสักครู่ได้ไหมเพคะ
จะมาสนทนงสนทนาอะไร ข้าไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ เสียเวลาเล่นสนุกของข้าหมด ชิ
องค์หญิงกำลังเล่นอะไรอยู่เหรอเพคะ
จะเล่นอะไรมันก็เรื่องของข้า เจ้าจะรู้ไปทำไมล่ะ
โอ้ องค์หญิงเป็นอะไรเนี่ยถามนิดๆหน่อยๆองค์หญิงก็โกรธแล้วนะเพคะ
I'm busy I'm busy ถ้าไม่มีอะไรสำคัญ ข้าจะไปเล่นต่อแล้วนะ ชิ
ก็ได้เพคะองค์หญิงเดี๋ยวเราปล่อยให้องค์หญิงไปเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวไปคุยกับน้องๆเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์กันค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของข้อเสียของคนเอาแต่ใจเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ และช่วงนี้ค่ะเราอยู่กับเยาวชนรากแก้วเรนเจอร์นะคะวันนี้อยู่กับเชลซีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ดูนิทานไปแล้วเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงหนูฝรั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนเอาแต่ใจมาก
ใช่ค่ะ เอาแต่เล่นห่วงทองคำ
แล้วถามเชลซีบ้างเหตุการณ์ในชีวิตจริงอ่ะเคยเอาแต่ใจบ้างไหมมีเหตุการณ์เล่าให้ฟังไหมครั้งหนึ่งในชีวิต
เคยค่ะ
เอาแต่ใจเรื่องไหนอ่ะ
ก็คือเหมือนนอนแล้วต้องตื่นไปเรียนแต่ไม่อยากตื่นไปเรียนอะ
อือฮึ
ก็แบบอยากนอนต่อแต่ว่าก็ต้องตื่นไปเรียนไม่งั้นเราก็จะไปเรียนไม่ทันค่ะ
ค่ะถามเชลซีบ้างเคยเห็นเหตุการณ์เด็กเอาแต่ใจหนักๆไหม
เคยค่ะ
เจอที่ไหนคะ
ที่ห้างค่ะวันนั้นเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะแล้วก็ไปที่แถวร้านไอติมค่ะแต่ว่าเหมือนมีแม่ลูกเด็กแบบมาผ่านไปแล้วแบบเด็กเขาก็แบบอยากกินแต่ว่าแบบแม่ก็แบบเออไม่ได้เพราะต้องกลับบ้านแล้วเขาก็ลงนอนกลิ้งกับพื้น
ค่ะ แล้วเด็กคนนั้นทำยังไง
ร้องลั่นเลยค่ะ
บางเหตุการณ์นี้นอกจากร้องแล้วเขาลงไปนอนกลิ้งกับพื้น <laughs> จะเอาให้ได้ พ่อแม่บางคนก็ตามใจ พอเห็นลูกเอาแต่ใจปุ๊บก็
ก็แบบเอ้ยเอาก็ได้
รีบซื้อให้ แต่ว่าพอถ้าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตามใจบ่อยๆปุ๊บ
ทำอย่างนั้นบ่อยๆเขาเด็กก็จะคิดว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วจะได้ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เลยต้องต้องอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าการเลี้ยงลูกรู้จักคำว่า
ใช่ค่ะ
spoil ลูกป่ะ
รู้จักค่ะ
หมายความว่าไง
เหมือนตามใจมากไปค่ะแบบอยากได้อะไรก็ทำให้อยากได้อะไรซื้อให้ไม่ได้ให้เด็กทำอะไรเองเลย
ค่ะ อืม มีข้อเสียไหมการที่ตามใจเราโดนตามใจเยอะๆค่ะ
มีข้อเสียค่ะ เพราะว่าตอนตอนแรกๆมันอาจจะดีค่ะแต่ถ้าเกิดพอทำไปเรื่อยๆโตขึ้นเขาจะทำอะไรไม่เป็นค่ะ
อืม อันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะ ถ้าบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ตามใจตั้งแต่เด็กแล้วพอโตขึ้นเขาก็อยากจะได้เรียกร้องเอาสิ่งที่เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละ แล้วมันก็จะส่งผลต่อเรื่องราวอื่นๆในอนาคตด้วย รวมทั้งเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเจอเด็กที่เอาแต่ใจเราจะมีวิธีการแนะนำเขายังไงบ้าง
ก็เหมือนต้องไปพูดกับเขาดีๆค่ะว่าเหมือนแบบอย่าเอาแต่ใจเอะอย่าเอาแต่ใจค่ะเพราะว่ามันจะส่งผลเสียต่อตัวเองและผู้อื่นด้วยค่ะ
และนี่ก็คือความคิดเห็นของเชลซีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคนเอาแต่ใจนะคะ
ค่ะ
ข้อเสียมีมากมายค่ะ ทั้งเรื่องของไม่มีใครคบนะคะ ไม่มีใครอยากจะสมาคมด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเอาแต่ใจอยู่ปรับปรุงตัวเองนะคะทุกคน วันนี้ต้องขอขอบคุณเชลซีนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะ เรามีธรรมะดีๆจากท่านเจ้าคุณปิยะโสพลมาฝากกันค่ะ ไปติดตามกันเลย
มีคำถามที่น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งว่าคนที่ชอบเอาแต่ใจเนี่ย ควรจะแก้ไขอย่างไร คนที่ชอบเอาแต่ใจส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอำนาจ คนที่ใช้โทสะบริหารชีวิต คนที่ มุ่งความสำเร็จ เป็นหลัก โดยที่ไม่รู้ว่าวิธีทำเนี่ย มันจะมีขวากหนามอะไรก็ตามไม่สนใจสนใจว่าฉันต้องไปให้ถึงเป้าหมาย วิธีแก้ไขก็คือ จะต้องลด ความแรงความเร็วความร้อนของความคิดลงนิดนึง บริหารอารมณ์ เราจะร้อนไปทำไม เราจะเร่งจะรีบไปทำไมในเมื่อบางครั้งบางทีเนี่ย มันไม่ใช่เวลาเช่นเวลานอน ไม่ใช่ทำงาน เวลาทำงาน ไม่ใช่เวลาเที่ยวเล่น ถ้าบริหารเวลาให้ตรงแล้ว เราจะได้ดั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างขอเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องราวของรากแก้วเรนเจอร์ในตอนนี้นะคะ ตอนต่อไปค่ะเรื่องราวของเจ้าหญิงหนูฝรั่งเนี่ยจะสร้างเรื่องปวดหัวให้กับคนรอบข้างอะไรอีกหรือเปล่าต้องติดตามชมห้ามพลาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการรากแก้วเรนเจอร์ทุกคนสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง true four U ช่อง ยี่สิบสี่ หรือว่า search หาคำว่ารากแก้วเรนเจอร์เจอได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พี่พลอยและทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ